โซเชียลฮือฮาเจ้าของนำต้นบอนหูช้างด่างขาวมาแลกรถตู้1คันล่าสุดได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อโอ๊ตได้เผยเรื่องราวสุดว้าวว่ามีการนำต้นไม้ด่างหรือต้นบอนหูช้างด่างขาวมาแลกกับรถยนต์1คันซึ่งทางผู้โพสต์ได้มีการระบุข้อความว่าต้นไม้แลกรถนั้นมีอยู่จริงพี่มีรถพวกผมมีต้นไม้งั้นเรามาแลกกันบอนหูช้างด่างขาว1ครอบครัวแลกรถโตโยต้าเวลไฟได้1คันแฮชแท็กใครมีอะไรอยากแลกก็เสนอมาได้นะครับรับพิจารณาทุกสิ่งทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์ส่งต่อเรื่องราวดังกล่าวเป็นจำนวนมากบางคนถึงกับเอาต้นไม้ด่างของตัวเองมาโพสต์ถามว่าสามารถแลกรถได้หรือไม่ซึ่งสร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ